ห้านาทีอาจจะ late ไป จะเลิกประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับ เพื่อไม่ให้ late ไปมากๆอย่างนั้นก็เรามีวิทยากรสองท่านนะครับ ก็คือ คุณหมอนิพนธ์เฉลิมพันชัยนะครับที่เป็นหมอโรคระบบการหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ครับ เมื่อวานท่านก็คงได้รับฟังฝีปากของอาจารย์นิพนธ์ไปในเรื่องของ prevention ของ ventilator associated pneumonia แล้วก็ผลงาน ของท่านในเรื่อง control แวบที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางนะครับ ซึ่งสามารถ ทำงานเป็นทีมได้อย่างมีระบบแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์นิพนธ์ก็มีผลงานเรื่องของการ ดูแลรักษาควบคุมเรื่อง COPD มาประกอบนะครับ ข้อมูลของ COPD ในประเทศไทยเนี่ยอย่างเชิงเป็นระบบในระดับ national data เนี่ย ยังไม่มีนะครับ เป็นที่น่าเสียใจเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นโรคที่ที่สำคัญนะครับ ผมก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปก็คงจะมีการศึกษาอย่างเป็นระบบขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันวันนี้ที่จะนำนำเสนอเนี่ยเราก็จะเสนอข้อมูลพื้นฐาน เราอาศัยว่าทางภาคเหนือเนี่ยเรามีการศึกษาอย่างเป็นระบบทั้งในชุมชน ทั้งในโรงพยาบาล เป็นอย่างมากนะครับ แล้วอย่างอย่างดี แล้วเรามีชมรมโรคถุงลมโป่งพองภาคเหนือ ซึ่ง สามารถรวบรวมข้อมูล การรักษาการวินิจฉัย แล้วก็ระยะของโรค ของผู้ป่วย COPD ในภาคเหนือที่รักษาตามโรงพยาบาลชุมชนต่างๆนะครับ เราก็จะนำมาเสนอในในในวันนี้นะครับ เมื่อเรารู้ข้อมูลพื้นฐาน รู้ปัญหาวิเคราะห์แล้วทราบปัญหา เราก็จะต้องวางแผนเพื่อจะ improve COPD practice นะครับ practice ก็หมายถึงว่าทั้ง prevention ทั้ง diagnosis ทั้ง treatment ในปี สองพันสิบสอง ที่จะ สองพันสิบ ที่จะกำลังจะก้าวย่างเข้ามาใน สอง เดือนข้างหน้านี้นะครับ ผมก็เริ่มเลยนะครับว่าการศึกษา COPD ในชุมชน เป็นการวิจัยในระดับชุมชน เทียบระหว่าง COPD ในเขตเมืองก็คือเทศบาลนครเชียงใหม่กับเขตชนบทก็คือใช้ตัวแทนก็คืออำเภอเชียงดาวนะครับ เรา ได้ศึกษาในกลุ่มประชากรที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับที่อาศัยอยู่ใน พื้นที่นั้นนานเกินกว่า ห้า ปี โดยเริ่มจาก Interview Questionnaire นะครับแล้วก็มาทำ Lung Function Test แล้วก็ถ้า Lung Function Test ผิดปกติ เราก็จะทำ chest film เพื่อ exclude โรคอื่นๆ เพื่อจะทำให้การวินิจฉัยของ COPD เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของ GOLD Guideline นะครับ เราก็พบว่า บาร์นี้นะครับ ในเขตเมืองเนี่ยเราพบ prevalence สามจุดแปด นะความชุก สามจุดแปด ในประชากรที่อายุ สี่สิบ ขึ้นนะครับประชากรตอนนั้นที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลใน หกหมื่น กว่าคนเราก็สำรวจประมาณ หกร้อย หกร้อย sample นะฮะ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ sample size แล้วก็ในเขตชนบทเนี่ยประมาณร้อยละเจ็ด มันมีความแตกต่างกันกันมาก เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ในกลุ่มของสตรีนะครับ ในกลุ่มของผู้หญิงเนี่ยเราก็ก็พบความแตกต่างผู้หญิงชนบทก็จะเป็น COPD มากกว่าผู้หญิงในเมืองนะครับ แล้วก็ prevalence เนี่ยจะเพิ่มเพิ่มขึ้นถ้าจับตั้งแต่ประชากรอายุ หกสิบ ขึ้นไปก็คือหลังเกษียณนะครับ ในเมืองก็ขึ้นไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์นอกเมืองก็ขึ้นไป สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเอาเฉพาะกลุ่มที่ smoking เกิน ห้า pack years นะครับ ซึ่งเป็นเป็นมาตรฐานในการ screening นะผู้ป่วย COPD เนี่ย ห้า pack year ก็พบว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ สิบเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าถ้าเอาเกิน ห้า ห้า pack year เนี่ยมันมี prevalence ที่ที่น้อยน้อยน้อยกว่าในในทั้งหมดนะครับเพราะนั้นแสดงว่ามีปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่บุหรี่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับก็เป็นเป็นอย่างที่แสดงแสดงให้ทราบนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ smoker ในเขตชนบทเนี่ยมีประวัติมี COPD ที่เป็น smoker เนี่ย มีมีไม่ใช่ไม่ใช่ COPD นะครับ จากประชากร sample size ที่สำรวจมาเนี่ยมี smoker เยอะกว่าในเมือง สอง เท่านะครับเกือบสองเท่า ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ chronic smoker เหล่านั้นนะเกิด COPD มากขึ้น ก็ทำให้ prevalence ในเขตชนบทสูงมากกว่าในเมืองนั่นเองนะครับจำนวน pack year ก็มากกว่าเกือบสองเท่า ระยะเวลาการการสูบก็นานกว่าเกือบสองเท่าเช่นกัน เรามาดู characteristic ของเคสที่เป็น COPD เราก็ pick up เคสในชุมชน นะจากกลุ่มประชากรตัวอย่างดังกล่าวเนี่ยมาได้ ยี่สิบเอ็ด คนในเขตอำเภอเมือง แล้วก็ได้ ยี่สิบ คนในเขตเชียงดาวนะครับ เราก็พบว่าอายุส่วนใหญ่ก็คนคนชนบทก็ดูในแนวโน้มอายุสูงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ sig ทางสถิติ ที่ sig ทางสถิติก็คือว่า ในชนบทเนี่ยสูบบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเมืองเนี่ยมี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่สูบบุหรี่เกิน ห้า pack year และจำนวน pack year ของของคนชนบทนี้ มากกว่าคืออัดมากกว่านานกว่าของคนในคนในเมือง แล้วก็ระยะเวลาสูบนานกว่า เมื่อเรามาดูกราฟแท่งอันนี้นะครับ ว่าแบ่งตาม severity ของ COPD เป็น stage หนึ่ง สอง สาม สี่ เราพบว่าในเขตในเขตเมืองเนี่ยเป็น COPD early stage เยอะนะครับ เป็น stage หนึ่ง stage สองเนี่ย ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเขตชนบทเนี่ยเป็น late stage นะครับ ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลับกันนะครับ เป็น stage สามและ stage สี่ ก็จะได้วางแผนได้ถูกว่าถ้าเราจะ act ที่ early disease เนี่ยนะเราเรา act ในเขตเมืองเนี่ยอาจจะลด การเกิดหรือลด quality of and impair lung function ในอนาคต แต่เขตชนบทเนี่ยจะทำให้เป็นปัญหาค่าใช้จ่ายสูงฮะเพราะว่ายิ่ง disease ยิ่ง severe ยิ่งค่าใช้จ่ายสูง exacerbation เยอะ quality of life แย่ แล้วก็ไอ้ work production ก็ลดลง ถ้าเรามาดูเรื่องดัชนีมวลกายนะครับลงบอกภาวะทุพโภชนาการเนี่ยก็พบว่าประชากรคนที่เป็น COPD ในเขตชนบทเนี่ยมีภาวะ malnutrition สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คนในเมืองมีแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการรักษา COPD ในเขตชนบทเนี่ยต้องเพ่งเล็งเรื่อง nutritional status ให้มากขึ้นกว่าคนเมืองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราได้จากการศึกษาวิจัยนี้นะครับ ส่วน chest X-ray นะครับ chest X-ray lung function test เนี่ย abnormal แล้วเพราะวินิจฉัยตาม GOLD criteria นะครับ แต่ว่า chest film เนี่ยสามารถ normal ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ chest film ที่เข้าได้กับ COPD เนี่ยพบประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มันจะเป็นระยะที่ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าแพทย์เรายังยังวินิจฉัย COPD ได้น้อยกว่าความเป็นจริงเราก็ถามถามผู้ป่วยนะครับว่ามีคุณหมอคนไหนเคยวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคถุงลมโป่งพองหลอดปอดอุดกั้นเรื้อรังอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีมี say yes อยู่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเขตชนบทและเขตเมือง แล้วการรักษาใน COPD ในระยะที่เป็น severe หรือว่า very severe stage stage สาม stage สี่เนี่ย guideline เราจะให้ regular bronchodilator therapy นะครับซึ่งมีผู้ป่วยทั้งในเขตชนบทและเขตเมืองได้รับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าน้อยมากนะครับเราก็นึกว่าเราไปทำการวิจัยสำรวจใน ลาวในพม่าอะไรเพราะว่าเป็นเมืองเมืองใหญ่เชียงใหม่เรานี้เองนะครับแล้วก็ pulmonary rehabilitation เนี่ยไม่มีการ advice หรือว่าการทำอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นปี สองพันสาม นะฮะต่อ สองพันสี่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จุดประกายเรื่อง pulmonary rehab exercise training เป็นระบบเครือข่ายมากขึ้นนะครับ ในการศึกษาวิจัย ของเชียงใหม่ Lung Health Study นะครับซึ่งทำในปีปี สองพันสามถึงสองพันสี่ ก็จะพบ โรคถุงลมโป่งพอง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเขตเทศบาลและคนแก่ก็พบมากมากกว่าคนอายุน้อยแต่ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ COPD นี่เป็นคนเพื่อนเยอะนะครับเพราะว่าเขานำ comorbidity มา มาเยี่ยมด้วยเวลาเข้ามาบ้านเราเนี่ยอย่าไปเตรียมอาหารที่เดียวนะครับเพราะจะเอา hypertension เอา coronary heart เอา ที บี เอา respiratory tract infection นำมาด้วยนะครับซึ่งพบมากกว่า ประชากรที่ non ill ที่ไม่ใช่ COPD และโรคพวกนี้เป็น smoking related disease เป็นครอบครัวของ โรคที่เกี่ยวเนื่องกับการสูบบุหรี่ บางท่านอาจจะคิดว่า ที บี ไม่น่าจะเกี่ยวกับการสูบบุหรี่เกี่ยวนะครับ respiratory tract infection ไม่น่าจะเกี่ยวกับการสูบบุหรี่เกี่ยวนะครับหลายเท่าเลย คราวนี้เรากลับมาดูในการ hospital based survey มั่งเรา survey ในกลุ่มสมาชิก ชมรมโรคถุงลมโป่งพองภาคเหนือซึ่งเราตั้งเป็นที่แรกเลยนะครับแล้วก็ เราคัดกรองเฉพาะคนที่ทำ lung function ได้ แล้วก็เป็นไปตาม GOLD criteria นะครับ paper นี้ก็ได้ตีพิมพ์ในจพสทปี สองพันเจ็ด ก็จะพบว่าในกลุ่ม hospital base เนี่ยมี disease ที่เป็น severe ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับระยะ สาม และระยะ สี่นั้นถ้าเราตั้งรักษาแบบตั้งรับในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ต้องทุ่มเททรัพยากรมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการ admit เตียง ไอ ซี ยู เครื่องช่วยหายใจยาพ่นและยาปฏิชีวนะ ถ้าเราจะเห็นว่าการในชนบทเนี่ยมีเคส severe ในโรงพยาบาลเป็นเคส severe ในเมืองขณะที่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเคส early ถ้าเรามาเทียบกันนะครับ และ COPD เนี่ยประมาณร้อยละสิบก็ยังเห็นโลงศพแล้วก็ยังไม่หลั่งน้ำตา ก็คือยังสูบบุหรี่อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้อง pick up ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขายังสูบบุหรี่อยู่เนี่ย intervention ที่เราทำต่อไปเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้ผลตามที่คาดทันทีนะครับ